แล้วนอนเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
ลุกไปไหนฮะ เรานั่นแหละฮะมาเลยครับเชิญนั่งเลยฮะ เรามีโอกาสแก้ตัวอยู่แล้วในเมื่อที่เราตกเป็นประเด็นว่าเรานอนเก่งที่สุดเราแก้ต่างได้ฮะยังไงน้องนัท
ครับ
มีเวลาก็ต้องพักการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญครับผม ใช่น้องนัทอยู่ในวัยกำลังโตอยู่เลย เออ
อ้าวนึกว่าโตแล้วซะอีก
อันนั้นก็อีกโตไง ไหนบอกว่าโตแล้วอ่ะยังไงต่อล่ะครับพี่แม็ก
เข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ก็คือแพ้นะ
แหม
อืม
ครับ
นะครับผมนะ
ครับก็
ครับ
กำลัง
ก็ไม่แก้ต่างนะฮะ
ครับ
นี่ถือว่าก็เป็นหนึ่งคนที่นอนเก่งจริงๆนะฮะน้องนัทนะครับถัดมาครับหัวข้อต่อไปใคร ชอบแกล้งที่สุดครับ โอ้ยคอแตก นะฮะ คุณแม็กซ์นะฮะ คุณแก้ต่างได้อยู่แล้วผมว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอก
ครับ ใช่ครับผมไม่เคยแกล้งใครครับ
โอ้โห
ผมแค่เข้าไปหยอกล้อนิดหน่อยเล่นด้วยเท่านั้นเองครับ ใช่ใช่ก็ชอบแหย่เล่นอะไรอย่างงี้ไงชอบแหย่เล่นครับอะไรอย่างงี้เพราะว่าจะได้ทำให้ไม่เครียดเนอะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ครับ
นี่เป็นการละลายพฤติกรรม
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งเป็นกรรมของคนถูกแกล้ง
ถูกต้อง ใช่ฮะ อะไรนะ
เป็นการละลายพฤติกรรมของคนถูกแกล้งอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ไม่อย่างฮะ
<laughs> เป็นการละลายพฤติกรรมให้เราสนิทกัน
อ่าใช่ใช่ใช่ให้รู้สึกว่าเอ้ยเราเล่นกันได้นะอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่ไหมฮะ นะครับแหมยิ่งขยายยิ่งดูไม่ดีนะผมนะ <laughs> หยอกเล่นนะครับผมอ่ะถัดมา
ครับ